สวัสดีค่ะ ป้าเดือนมาถ่ายหนอนให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เบิ่งดูป้าเดือนมา อั่น รดน้ำมื้อเช้านี่ป้าเดือนบ่เห็น หัวแต่เห็นหนอนนี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ มื้อเช้าหาจนบ่แรง ที่แรกเห็นแต่ขี้หนอนบัดนี้เห็นโตมันแล้วบัดนี้ ยามมื้อแลงจั่งค่อยเห็นโตมันเบิ่งพี่น้อง หนอนอิหยังโตลายลายเบิ่งแหน่ มันมากัดกินใบ อั่น บักนาวเบิ่งแหน่ ป้าเดือนเบิ่งมื้อเช้านี่ว่า เอ๊ รอยอิหยังกัดกินคือเป็นรูเป็นบ่องพะนะ หาบ่เห็นหัวแต่มาเห็นตอนแลงนี่เบิ่งดู จับตรงป่งอยู่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ หนอนอิหยังน้อบัดนี้เนาะ กินบักนาว บักนาวซุมนี้บักนาวตอนเด้อค่ะเด้อ บักนาวซุมนี้บักนาวตอน มีบักนาวตอนกับบักนาว อั่น เขาเอิ้นควบแน่นเนาะค่ะเนาะ ซุมหนึ่งก็ใส่ขวด ซุมหนึ่งก็ใส่ขวดกำลังสิงาม ต้นใหญ่แล้วล่ะ เฮ็ดหลายวิธีเนาะค่ะเนาะ ตอนนำควบแน่นนำ ชำใส่ขวดน้ำพลาสติกนำเนาะค่ะเนาะ อันที่ชำใส่ขวดน้ำพลาสติก อั่น น้ำท่วมสามมื้อสี่มื้อก็บ่ตาย เป็นเดือนก็บ่ตายเด้อค่ะเด้อ เดือนทดลองเอาน้ำขังไว้ เป็นเดือนก็บ่เป็นหยัง เพราะว่ารากเขาทนน้ำเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนรดน้ำไว้เปียกอ่อญ้ออยู่ น้ำท่วมก็บ่เป็นหยัง ทน บ่คือบักนาวซุมนี้ บักนาวซุมนี้ตายไว น้ำท่วมตายโลด บ่คือเรา อั่น เอาใส่ขวด ป้าเดือนทดลองเบิ่ง ขังไว้เดือนหนึ่งบ่ตายพี่น้องเอ้ย ทดลองแล้ว เดือนเด้อมาเล่าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ เบิ่งหนอนตัวใหญ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย เบิ่งตัวใหญ่คักใหญ่แน่ให้ นี่บักนาวกำลังนั่น ย้านมันลามมากินต้นนี้เนาะค่ะเนาะ เบิ่ง มันกำลังดึกดักดึกดักหนีนะ หากิน ก็เริ่มคืบคลานหากินนั่นใบ ใบไม้แล้วเนาะค่ะเนาะ ใบบักนาว นี่ เบิ่งป้าเดือนสิขยายเบิ่งโตมันเด้อค่ะเด้อ โอ้ โทรศัพท์ร้อนร้อนพี่น้องเอ้ย สิได้พอนั่นบ่ โทรศัพท์ร้อนคัก เบิ่งโทรศัพท์เบิดมื้อพอเอามาถ่ายแล้วร้อนร้อนโทรศัพท์ป้าเดือนแหม ร้อนคักร้อนแน่โทรศัพท์ หนอนไต่ยองแยงยองแยง เบิ่งรอยมันกินจนบ่องเบิด ป้าเดือนสิเด็ดออกเนาะค่ะเนาะ เก็ดหนอนออก เบิ่งหนอน ย้านมันมากินนี่ ย้านมันมากินอันนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นหนอนดุกดิกเด้อค่ะเด้อ เบิ่งมันมากินใบลายลายเบิดเลย อันนี้เป็นหนอนดุกดิก มันสิไต่มาแล้วมันสิกินใบซุมนี้นั่นเบิดเลย หนอนดุกดิกมากิน อืม พอมันใหญ่ขึ้นมามันก็กลายเป็นหนอนอันนี้ล่ะ หนอนนั่นที่ป้าเดือนเอาหนีแล้ว มันกัดพรุนเบิดเนาะค่ะเนาะ อันนี้ต้นนั่นนั่นพวงแสดป้าเดือนกำลังสิเป็นดอก เริ่มเป็นดอกแล้ว ปีนี้เริ่มเป็นดอกแล้วเนาะค่ะเนาะ เบิ่งดอกลำโพงป้าเดือน โอ้ย จนออกแต่ยามไหนบ่จนเหี่ยวเบิ่งแหน่ ป้าเดือนหัวแต่เห็นเริ่มออกแล้ว เริ่มออกดอกแล้วมั้ง นี่ดอกลำโพงเนาะค่ะเนาะ ดอกลำโพงป้าเดือน อันนี้ก็กำลังเริ่มสิออกดอก กำลังเป็นตูมเป็นตูมอยู่ นี่กำลังเป็นตูมเป็นเม็ดเป็นเม็ดขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ กำลังสิออกดอก เริ่มออกดอกหลายแล้ว เห็นบ่เม็ดตูมน้อยๆมันน่ะ เม็ดมันน้อยๆตูมๆเนาะค่ะเนาะ นี่บักนาวกำลังนั่น ที่แรกเป็นดอก อันนี้เป็นหน่วยแล้วบักนาว หน่วยน้อยแล้ว บักนาวเป็นหน่วยน้อย อืม บักนาวป้าเดือนเป็นหน่วยน้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ อืม หน่วยน้อยแล้วบักนาว อืม หน่วย หน่วยน้อยบักนาว บักนาวเป็นหน่วยน้อยแล้ว นี่หนอนดุกดิกพี่น้องนั่นนะ หนอนดุกดิกสิมากินมัน บักนาว บักนาวเป็นหน่วยน้อยแล้ว ที่แรกเป็นดอกอยู่มันนี่เป็นหน่วยน้อยแล้ว เป็นหน่วยน้อยๆบักนาวเริ่มเป็นหน่วย กำลังเป็นหน่วยน้อยเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็กำลังเป็นดอก อันนี้ต้นอิหยังบุป้าเดือนก็บ่รู้จัก กำลังเป็นดอกเต็มเลยพุ่นน่ะ ดอกเป็นตุ่มน้อยๆเนาะค่ะเนาะ ดอกตุ่มน้อยน้อย เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยป้าเดือนสิพาย่างไปเบิ่งอันนี้ เบิ่ง เบิ่งต้นอันนี้จักต้นอิหยังสูงสูงพุ่นน่ะ สูงขึ้นไปพุ่นน่ะ มันเอนแล้วพุ่นน่ะ อันนี้ต้นอิหยังบ่ มันเอนแล้ว ป้าเดือนได้เอาเชือกมา มาดึงไว้ เอาเชือกมามัดไว้เนาะค่ะเนาะ ย้านมันหักลงมาเลยเอาเชือกมามัดไว้ เบิ่งเชือกป้าเดือนมัดไว้ ป้าเดือนมัดเชือกไว้ อันนี้พลูด่างป้าเดือนมันเลื้อยขึ้นมาพุ่น เบิ่ง เบิ่งยอดมันงามงามพลูด่างนี่ ยอดอ้วรั่วอยู่เบิ่งพี่น้องเอ้ย บัดเวลาอยู่กระถางบ่ใหญ่เดะ บัดเวลาอยู่จั่งซี้ใหญ่ใหญ่พู้น เบิ่งยอดขาวอ้วรั่วอยู่ อันนี้อยู่กระถางเบิ่งใบน้อยน้อยหนึ่ง นี่ใบน้อยน้อยหนึ่ง บัดเวลาเขาเลื้อยขึ้นไปเขาใบบักใหญ่เลยพู้นน่ะ เห็นบ่ เวลาเขาเลื้อยขึ้นพู้นใบบักใหญ่ ใบใหญ่ใหญ่พู้นน่ะ ใบใหญ่เปลือปลีเลยจั่งว่า นี่ใบบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ขึ้นมาใหม่ขาวขาวเบิ่งแหน่ อันนี้ขึ้นมาใหม่ขาวจั๊วะเลยเบิ่งแหน่ ยอดขาวขาวขาวเบิ่ง ใบก็ขาว แต่ใบด่างอยู่ ใบด่างอยู่พี่น้อง ใบด่างดีอยู่ แต่ว่าอันนี้บ่ด่าง อันนี้ขาว ขาวอยู่แฮ่งด่างพอลายลายนี่เนาะ ด่างน้อยน้อยด่างลายลายอยู่ ด่าง เบิ่งแหน่พลูด่างเดะนี่ อันซุมนั้นด่างคักอยู่ อันนี้ยอดมันอวบเนาะค่ะเนาะ ยอดมันอวบมันเลยขาว พู้น อันนี้ยอดขึ้นมานี่ขาวเด้อค่ะเด้อ พลู พลูอันนี้เป็น เป็นด่างขาวซะได้บุ บ่รู้เนาะค่ะเนาะ เออ ยอดอันนี้แปลกเขา ใบบ่คือเขาเนาะค่ะเนาะ อืม อืม นี่ใบบ่คือเขา ยอดอ้วรั่วอยู่ พู้นใบบักใหญ่เลย อันนี้ด่างนี่ อันนี้ก็ด่าง นี่ก็ด่าง แต่ว่าอันนี้ยอดขาว อันนี้บ่มีด่างเลยยอดขาว ยอดอ่อนอ่อนพี่น้องเอ้ย ยอดอ่อนอ่อนเบิ่งแหน่ อืม ยอดอ่อนคัก พี่ ดอกบักใหญ่เลยพู้นน่ะ ด่าง ด่างดอกบักใหญ่เลย ด่างเป็นดวง ดวงบักใหญ่เลยพู้นน่ะ นี่ด่างเนาะค่ะเนาะ อันนี้ต้นอิหยังป้าเดือนบ่รู้จัก พู้นน่ะ เบิ่งใบแฮ่งใหญ่คักพู้น ปานใบตองกรุงเอาโลดพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ใบใหญ่ใหญ่เวลาเขาเลื้อยขึ้นไปใหญ่พู้น เขาขึ้นไปฮอดฝาเรือนแล้วพู้นน่ะ พู้นน่ะ โตใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ เดือนสิให้เบิ่งเด้อไล่มา ถึงโคนเลย นี่ที่แรกมาจากนี่ล่ะนี่ อันนี้น้อยน้อยหนึ่งอยู่ในกระถาง ป้าเดือนรดน้ำแล้วมื้อเช้านี่ บัดพอเขาเลื้อยขึ้นเบิ่งเด้อ ป้าเดือนสิให้เบิ่ง เลื้อยขึ้นไปเลื้อยขึ้นไปพู้นน่ะ บักใหญ่เลยพี่น้อง อันซุมหนึ่งยังเข้าไปท่ออั่น อันเขาเอิ้นท่ออิหยัง ท่อน้ำทิ้งรึท่ออิหยังนั่นน่ะ ท่ออั่น พู้นเบิ่งแหน่ โผล่ออกไปทางท่อพู้น ท่อสายไฟหรือท่อน้ำทิ้งป้าเดือนก็บ่รู้เนาะ พู้นขึ้นไปสูงเลยพู้น สูงคักสูงแน่พี่น้องเอ้ย ป้าเดือนเอามาให้เบิ่งเท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคนอยู่ดีสำบายความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมสขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกไลก์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทั่วโลก เพื่อนใหม่มาก็อย่าช้าได้พร้าเล่มงามเนาะค่ะเนาะ เอาไว้ติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ก็มีเท่านี้เด้อป้าเดือนเอาอั่น พลูด่างให้เบิ่งเอาหนอนน้อยให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะมันมากินนั่นบักนาวป้าเดือน ไว้ติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนหวัดดีค่ะ